กับ Longboard ที่ซื้อมานะครับของ ซีด้าตัวนี้คือซีด้าในราคา 2,000 กว่าบาทที่ผมซื้อมานะแต่น้ำหนักนะครับน้ำหนักต่างกันแน่นอน ตัวนี้รู้สึกว่าจะหนากว่า อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ หนากว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วเมื่อมีการขึ้นของซีด้านะ 2,000 บาทที่ผมซื้อที่มันหักไปนะครับ นี่ พอเหยียบ ตัวแผ่นกระดานเนี่ยนะครับไม่ค่อยยวบเท่าไหร่ นะไม่ค่อยยวบเท่าไหร่ ของสีหยวน นี่ครับอันนี้550ที่ซื้อมาสำหรับผมนะครับการทรงตัวมัน ไม่ค่อยได้นะรู้สึกว่า มัน นิ่มเกินไปแผ่นมันจะยวบ แล้วก็ เล่นท่าไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยน้ำหนักของเรา นะ น้ำหนักลงไปเนี่ยนะครับ แผ่นยวบทันที ก็ เล่นแล้วรู้สึกว่า สำหรับราคา550ก็โอเคนะครับถ้าเทียบกับราคานะครับ ข้างในที่ เขาเขียนรีวิวไว้นะครับ นะตัวไม้เนี่ยเป็นไม้เมเปิล เป็นไม้เมเปิลแล้วก็ล้อนะครับ ล้อรู้สึกจะเป็น 80A นะครับ นะความนิ่มนะครับ แต่เมื่อเล่นแล้วนะ เมื่อลองเล่นแล้ว รู้สึกว่า feel ในการเล่นต่างกันเยอะครับ นะ ลองดูครับเผื่อใครสนใจนะครับ คนที่แบบเริ่มเล่นนะครับ คนที่เริ่มเล่นก็550ลองซื้อตัวนี้มาถ่ายดู เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู ถ้า สำหรับการ เต้น แดนบนบอร์ด ยังถือว่า dance ยากอยู่สำหรับผมนะครับ dance ยากแต่ว่าถ้า เล่นในลักษณะของ trick นะครับ ก็จะพอเล่นได้ นะครับในราคานี้550พอได้อยู่ นะครับพอได้